สวยไร้สิว
ใสไร้สิว
นุ่มเนียนใสค่ะ
ล้างหน้าสะอาด
หอม นุ่ม ฟิน ยี่ห้า
ใช้ดีเวอร์
หายค่ะ
เนียนใสวิ้ง
ใช้แล้วดี
อ่อนโยนมาก
ผมยาวสลวย
รอยลดเร็ว
ชุ่มฉ่ำว้าว
ฉีดแล้วฟิน
อิ่มตึงเป๊ะ
คุณต้องลอง
โบหวานแซ่บ
หน้าใสขึ้น
นุ่ม ชุ่มชื่น
สิวยุบเลย
แต้มสิวยุบ
ได้ผลจริง
มันทนมาก
นะ ผิวชุ่มชื่น
คู่แท้ผม ดีสุดยอด
ตื่นมาวิ้ง โรคโปร่งสบาย
แต้มปุ๊บยุบ
ใสอิ่มน้ำ
แผลเป็นหาย ชุ่มชื่นเวอร์
อุดตันหลุด
สวยไร้สาร
ใช้ทุกวัน
ดีเลิศเนียนค่ะ
ปากชุ่มชื่น
สะอาดเกลี้ยง
ถูกและดี
บางเบามาก
ใช่ที่สุด
ผมยาวเร็ว ติดใจค่ะ
อิ่มตึงเป๊ะ
ขาวเนียนใส
ใสไรแอป เด้งเนียนใส ตัวนี้เลย